โอ้โห ดอกนี้บวกไป 75 บาทครับผม เรื่อยๆนะครับ กำไรอยู่ที่ 700 บาทแล้วครับตอนนี้ โอ้โห มาดีครับผม โอ้โห ไหลมี 331 เอา big win ไปครับผม โห ยึดเคไอ้สัสครับก็สวัสดีเพื่อนสายปั่นทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง PSK นะทุกคน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกม Jurassic Kingdom นะครับผมวันนี้ผมมีทุนอยู่ที่ 1,028 บาทนะครับมามีเศษมาด้วยนะเพื่อนเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองเล่นดูนะว่าจะเป็นยังไงกันนะทุกคนมาดูกันเลยนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม เอายังไงดีวะ ซื้อ free spin เลยหรือเปล่านะเพื่อน โอ้โหซื้อ900หรือเปล่าโอเค เดี๋ยวเราซื้อไปในราคา900 บาทแล้วกันนะครับผมมาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่านั้นเพื่อน มา โอเค5 scatter นะครับผม10 free spin นะ มา เปิดหัวยังไงโอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน สัตว์เย็ดเค เชิบมาดิครับอันนี้อะไรวะอ๋อ นี่คือบวก free spin ว่ะ อย่างเฟี้ยวนะ มาดีดอกนี้432ครับผม โอเคโปเชมาอีก172ครับผมโอ้โห big win ไปดิครับผม มาดิครับ โอเค mega win ไปครับผม เท่าไหร่นั้นเพื่อนนะ โอ้โห super mega win ไปดิ616 บาทนั้นเพื่อนโอเคสวยๆกันเลยนะครับผม มารีแค่200นะครับจะเท่าทุนนั้นเพื่อน โอเคดอกนี้เป็นไง72ครับผมไหลหรือเปล่าโอ้โหบวกมาอีก1 free spin นะครับผม คลิปที่ผมทดลองเล่นนั้นเพื่อนยังไม่เคยเข้า free spin เลยนะ ก็เลยยังไม่รู้ว่า free spin มันเป็นยังไงนะครับ โอเค เล่นไปงงไปว่ะกูโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ศึกษาเลยนะเพื่อน โอ้โห โอ้โหดอกนี้ big win มาอีกโอ้โหโคตรสวยครับผม ได้กำไรซะแล้วครับผมมา เล่นแค่2 นาทีนะ ซื้อ free spin ในราคา900 บาท bet 12นะเพื่อน อ่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นดูนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ผมทิ้งไว้ได้เลยนะเพื่อน โอเคบวกมาอีกหนึ่งครับผม โอ้โหได้แต่ free spin เว้ยเหมือนมุนฟรีว่ะ มาดีโอ้โหบวกอีก2 free spin เอายาวๆไปครับผม คูณ12แล้วนะ โอ้โหตอนนี้28 บาทครับผมวายมาอีกโอ้โหโคตรสวย เสียงลายมันเด้งว่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน มาตอนนี้มีเงินอยู่ 1,400 แล้วนะครับผม กำไรอยู่ที่400 กว่าบาท โอเคบวกมีอีก3 free spin ครับผม โอ้โหวันนี้ยาวๆนะครับ ได้ free spin มาโคตรเยอะ เอาดี เอาดีครับผมโอ้โหเสียงหลายเด้งว่ะ หนวกหูชิบหาย มาครับผมบวกมาอีกหนึ่งครับผมโอ้โหเอาหน่อยดิเพื่อน เงียบยามไม่ได้กำไรหรอกเพื่อนมาดีมาดีครับผมวายมาอีกโอ้โห192ครับผมบวกไปดิ คูณที่11ครับผมได้มา226 บาทนั้นเพื่อนโคตรสวยว่ะ โอ้โหบวก2 free spin แล้ว มาดิครับ เกมนี้เหมือนคูณมันจะเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับผม โอ้โหดอกนี้บวกไป75 บาทครับผมเรื่อยๆนะครับ กำไรอยู่ที่700 บาทแล้วครับตอนนี้โอ้โห มาดีครับผมโอ้โหไหลมาอีก331เอา big win ไปครับผม โหยึดเคไอ้สัส มาวะ ได้เฉยนะครับผม แม่งเล่นโหมด demo <laughs> แม่งไม่ได้เลยวันนั้นไม่แตกให้ผมเลยนะครับผม แต่พอมาเล่นแบบเงินจริงมันก็ ใช้ได้นะครับผมเกมนี้แตกดีอยู่นะ มาดีครับผมกำไรเท่าตัวแล้วนะครับตอนนี้ มาเดี๋ยวจบ free game พอเลยแล้วกันนะครับเราได้กำไรเรียบร้อยนะเพื่อนโอ้โหดอกนี้เคมาครับผมโอ้โห552ครับผม มา เอาวะเหลือตั้ง5 free spin วันนี้กิน นิ่มๆนะครับกินยับเลยครับผมวันนี้ กำไรเข้ากระเป๋านะครับผม โอ้โห mega win ครับ552นะเพื่อน โหบวกไปอีกหนึ่งโอ้โห วันนี้พูดกันยาวๆเลยนะครับผม โอ้โหได้ free spin มาอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็คูณ25แล้วโอ้โหคูณ26ตัวคูณมันเพิ่มไม่เรื่อยจริงว่ะทุกคน อย่างดีนะ เนี่ยคูณ27อ่ะ เย่ ตัวคูณเพิ่มเหมือนเข็ม ไอ้ลักกี้นิโกะเลยนะเพื่อน เพิ่มไม่เรื่อยๆนะ big win ไปอีกครับผม โอ้โห ตอนนี้บวกไปแล้ว 2,000 กว่าบาทครับผมมาทุน 1,000 บาทนะครับ โอ้โห คูณ29เอาดิอีก2หมุนครับเพื่อน เอาหน่อยดิเพื่อนมา คูณ31ไปแล้ว อีก2รอบสุดท้าย โอ้โหดอกนี้มาอีก558 บาทครับผม มาดีโอ้โห กำไร 2,900 นะครับผม โอ้โหสวยครับเพื่อน อ่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับฟรีเกมนะครับซื้อไปทั้งหมด900 บาทได้กำไรมา 2,800 นะเพื่อนโอเคสำหรับวันนี้ก็พอใจแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นดูนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนอ่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me.